ปังปิ้งโบราณ ยายขาย เตาถ่านแม่ค้าสวยสวย แม่ค้าถ่ายให้ดูหน้า เดี๋ยว ปังปิ้งโบราณ เตาถ่านจ้า เออ ดีจังเลยอ่ะ ย่างข้างๆ ก็อยู่ที่ตลาดใหม่นาเกลือนะ ใครแวะผ่านมาช่วยซื้อกับยายได้ อยู่แถวร้าน หน้าร้านขายยา เขาบอกว่าไม่ชอบแผ่นบาง ยายก็จับมาหั่นให้ใหม่ แผ่นหนาๆ เต็มปากเต็มคำ โอ้ ยายพิถีพิถันนะเนี่ย อันไหนไม่สวยยายไม่เอาเลยนะ โอ้ย ขอบคุณค่ะยาย โอ้ ชอบแผ่นหนาก็สั่งได้ ยายคิดตังค์เพิ่มได้นะ โอ้ ยายจะคอยไฟนะคะ ถ้าไฟแรงยายก็จะเอาเจ้าขึ้นมากบ ยายจะไม่ละเลย ย่างขนมปังบางคนบอก อุ้ย แรงง่ายๆ ถ้าไม่ใส่ใจก็ไม่นะจ๊ะ ขั้นตอนการทาเนย วันนี้เราสั่งเป็นเนยนม ไม่ใส่น้ำตาล นมข้น นมข้นก็จะหวานแล้ว อันไหนไม่ไหม้ยายขูดทิ้งให้หมดเลยนะเนี่ย ยายพิถีพิถันมาก ยายก็ทาเนยให้ฉ่ำๆ ยายบอกใส่เนยเยอะๆ มันจะได้อร่อย จะขาดทุนหรือจะได้กำไร ยายบอกได้กำไร ยายอารมณ์ดีน่ารักนะ ดูดิ ถ้ายังมีความสุข เสร็จแล้วยายก็จะไปย่างอีกรอบ เพื่อให้เนยซึมเข้าไปในขนมปังจะได้หอมๆ ยายใส่ใจมาก ดูสิ ทาเนยเสร็จแล้วก็ไปย่าง ดู ดู ดูเนยหยดละ หอมเลยค่ะ กลิ่นอร่อยมาแล้วค่ะ ฉ่ำมาก ยายก็จะทำเนี่ย ทำที่เนย ยายก็จะเอาคว่ำหน้าย่างเพื่อให้เนย อู้ เหลืองสวยมาก หอม ดูสิคะ หอมหอม อันนี้คือนมข้น ฉ่ำๆ จ้า โอ้ หอมมาก สวยงาม